Birthday พี่พลกัน
อุ้ยเลิศจังเลยพี่นัท
พี่คงดีใจมาเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
พี่พล
พี่พร
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Day yeah yeah yeah
So happy birthday to
Happy birthday
นี่มีดนตรีด้วยเขามีดนตรีให้
สุขสันต์วันเกิดพี่พลขอบคุณที่คอยขับรถให้หนูด้วยนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่พลขับรถกับหนูกี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีแล้วครับ
โอ้เจ็ดปีแล้ว
Have you healthy Have you smart
เออ
and beautiful girlfriend like me
อ่า
Like me
มีลูกแล้ว
เอาเหรอ โอเค ขอให้มีความสุขค่ะพี่พล
น้องไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงมากค่ะพี่พร
ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่พล
ปังปังๆพี่พลปังปังจึ้งจึ้งปัวปัวๆค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปีนี้กี่ขวบแล้วคะพี่พล
สี่สิบเอ็ดขวบครับ
โอ้โห
แก่ขึ้นอีกปีแล้วครับ
แต่ยังหน้าเด็กอยู่ค่ะ
อุ้ยจริงเหรอครับ
จริงค่ะ ปังมาก ดีใจที่ได้ทำงานกับพี่พลนะคะ ตลอดเจ็ดปีนี้
ครับ ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ